หมดปัญหาไม่อยากเล่น airdrop เพราะไม่มีของ ที่นี่ให้เพนเกาะแบบ infinity ทุก airdrop ที่แรกที่เดียวที่บันนี่ทาวเซิร์ฟ roleplay ที่ให้เพนเกาะแบบ โฟร์ King เมื่อเข้า airdrop ปุ๊บ มีเพนเกาะให้ใช้เลยแบบไม่จำกัดนัวได้ทันทีแบบไม่ต้องกลัวของหมด ยกเว้นที่ชุบที่ต้อง craft เอง คนไม่ขยันฟาร์มก็เข้ามาเล่น airdrop ช่วยเพื่อนได้ทุกวันไม่ต้องเหนื่อย มาพร้อมระบบตู้ฟาร์มอัตโนมัติ ตู้นี้จะฟาร์มให้เราตลอดเวลาที่อยู่ในเมือง ถ้าเรามี story หรือไม่ว่างฟาร์ม ก็แค่แวะมาเก็บตู้นี้ไปขายได้เรื่อยๆทุก สอง ชั่วโมง งานฟาร์มรอบเมืองเป็น auto แบบไม่หยุดรอ ตัวเราจะวิ่งผ่านแล้วของเข้าตัวทันทีไม่เสียเวลา ตกปลา เอ เอฟ เค เลือกมิติได้ ไม่ต้องกลัวว่าคนเยอะแล้วจะหน่วงจะ crash งานแบบยืนเหม่อมีให้ สอง แบบ เลี้ยงกระต่ายและปลูกแครอทน่ารักน่ารัก งานฟาร์มแรกตรงนี้มี process นิดหน่อย จะขายเลยก็ได้แต่ถ้าโพจะได้เงินเยอะกว่า ทุกเสาร์อาทิตย์มี eco คูณสองสลับงานฟาร์มไปเรื่อยๆทุกสัปดาห์คอยติดตาม มีเมนูอำนวยความสะดวกมากมายที่ เอ เอฟ ซี จะเข้ากิจกรรม Login ทำ quest หรือ Battle Pass ก็อยู่ในนี้เลย ผู้เล่นใหม่ craft อาวุธได้เลย สอง ชิ้นตั้งแต่เข้า อาวุธ tier ต่อๆไปก็ craft ง่ายใช้ของไม่เยอะ ของ craft เอ เอฟ เค มีเปลี่ยนให้เรื่อยๆตามเทศกาล ทั้งแฟชั่นรถโนนรถแปลกๆอีกมากมาย กิจกรรมเพียบเปิดให้เล่นตลอดทั้งวันไม่มีเบื่อ ทั้งเล่นแบบกลุ่มแบบเดี่ยวมีให้หมด หน่วยงานพร้อม run ตั้งแต่ยังไม่เปิด และรับสมัครเพิ่มอีกมีสวัสดิการให้ทั้ง ไอ ซี โอ ซี เลย whitelist ตอนนี้มีมากกว่า สองพัน คนแล้ว เปิดเมืองมาเพื่อนเยอะไม่เหงาแน่นอน และใครที่มาเป็นกลุ่มแก๊ง เอ็ม ซี หรือครอบครัว ก็มีสวัสดิการ โอ ซี ไอ ซี ให้มากมายพร้อม run story ได้ทันที เมืองใกล้เปิดแล้วรีบๆมา เจอกัน สาม พฤษภานี้ที่บันนี่ทาวน์